ที่มีอาการอาการก็จะเหมือนการติดเชื้อหวัดอะไรทั่วไปก็ได้นะเช่นไข้มีผื่นปวดข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ หลายๆคนก็ไม่ทราบว่าอันนั้นเป็นอาการของการติดเชื้อ เอช ไอ วี เพราะว่าเป็นอยู่แป๊บเดียวมันก็หายไปนะคะหลังจากนั้นก็เข้าสู่ระยะที่สองก็คือ เอช ไอ วี ในช่วงที่ไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ยก็เป็นได้นานหลายปีเลยนะ ซึ่งจะเป็นช่วงที่ตรวจพบเชื้อเนี่ยบ่อยที่สุดนะคะเพราะว่าจะมีการตรวจตอนตั้งครรภ์ถ้าเกิดว่ามากับภรรยาเนาะแล้วก็หรือตรวจเข้างานในบางสถานที่นะคะหรือว่ามาตรวจสถานะเลือดประจำปีถ้าขอตรวจเป็นจำเพาะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่ระยะที่มีอาการก็คือ ซี ดี สี่ หรือเม็ดเลือดขาว ซี ดี สี่ ที่เป็นทหารของเราเนี่ยภูมิต้านทานเริ่มต่ำลงนะก็จะเข้าสู่ระยะที่มีอาการของตัวโรคเรียกว่าโรคเอดส์ถ้า ซี ดี สี่ ต่ำกว่า สองร้อย รวมถึงอาการของโรคติดเชื้อฉวยโอกาสต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีมะเร็งที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยนะ